นี่คือการทดสอบเกจวัดอุณหภูมินะครับ โดยมีไฟ LED RGB นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราจะเป็นตัวต้นแบบนะครับ เราลองเผาหัว temperature นะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของตัวเข็มนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการวัดอุณหภูมินะครับ จะสังเกตว่าเข็มนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นนะฮะนั่นหมายความว่าอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง โดยมีอุณหภูมิตั้งแต่ 20 องศาจนถึง 120 องศานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับ เพื่อแสดงความสวยงามนะครับ โดยมีอาจจะมีสเกล นะครับ เพื่อแปะอีกทีหนึ่งนะครับ คล้ายๆแบบนี้ สามารถโปรแกรมสีตั้งสีได้นะครับ ใช้ LED RGB ในการควบคุมการทำงานนะครับ ถ้าเกิด อุณหภูมิมันต่ำลงนะครับ ตัว เข็มชี้นะครับ ก็จะ ค่อยๆสเกลดาวลงมานะครับ หรือลดลง นะครับ ครับหลอด LED อาจจะสว่างไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มแสงสว่างของกล้องนะครับ ก็จะโอเค กว่านิดหน่อยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราลองเผาหัวเซ็นเซอร์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดอุณหภูมิค่อยๆลดลงนะครับ เข็มก็จะลดลงด้วยนะครับ เราจะเอา ตัวนะครับหน้ากากหรือสเกลนะครับมาใส่ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ คล้ายๆแบบนี้ ตัว RGB LED ของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะครับ ตามที่เราตั้งโปรแกรมเอาไว้นะครับตรงส่วนนี้ สำหรับหัววัดเทมนี้นะครับอาจจะวัดอุณหภูมิของตัว น้ำมันหรือน้ำหรือว่าห้องเครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้งาน วัดอุณหภูมิสูงสุดได้ประมาณ 200 องศาเซลเซียสนะครับตัวนี้ เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับสำหรับบิตสีของเราก็คือจะใช้ทั้งหมด 24 บิตนะครับ โอ้ได้หลายพันล้านสีเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ว่าสายตาของเรานั้นนะครับ จะแยกแยะปริมาณสีได้มากน้อยขนาดไหน ก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคนนะครับ แต่ว่า CPU นี้ประมวลผลขนาด 24 บิตนะครับ ในการทำงาน ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ การทดสอบเกจวัดอุณหภูมิรถยนต์ นะครับ พร้อมไฟ backlight LED RGB เปลี่ยนสีได้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ